ไม่เคยเห็นคุณผู้ชม ไม่เคยจับด้วย
หลับตาก่อน หลับตาค่อยเปิด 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 ตึงตึงตึง
สีอะไรพี่เกม
ตึงตึงตึง
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มีคนส่งของมาให้นะครับคุณผู้ชมนี่ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคุณผู้ชม แต่ก็ขอขอบคุณคนที่ส่งมาเลยนะครับผม นี่คุณผู้ชมกล่องเบลเลอร์เลย ส่งมาจากน้องออยนครปฐมนะครับออย
อ่านดิ น้องออยจากนครปฐมด้วยคุณผู้ชม
ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรอ่ะ
ทำไมไม่ส่งมาให้ผมบ้างอะ
ไม่ต้องส่งมาแล้ว
ทำไมต้องส่งมาให้กับนนท์นะ
ส่งมาให้ผมเนี่ยดีแล้วคืออะไร
อาคาดว่าจะเป็นอะไร
คาดว่า ดูจากน้ำหนักกล่องมันเป็น
เบามากเลยนะ
เบามากเลยนะ น่าจะเป็นพวก figure ไม่ก็รูป หรือว่าอาจจะเป็นพวงกุญแจ หรือไม่ก็ตุ๊กตา
อืม แต่จริงอยากได้อะไร
จริงเหรอ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้อยากได้อะไร
นนท์อยากได้อะไรนะ กระป๋องกระป๋องเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ได้อยากได้อะไร
<laughs>
แต่ถ้าส่งมาผมก็ขอบคุณ
อ๋อ ได้หมดใช่ไหม
ได้หมด
ของฟรี
เออ ของพี่เขาส่งมาให้ก็
เออ <laughs> มาแกะกันเลย นะครับผม แกะกันเลยมา นี่ส่งมาจากน้องออยนครปฐมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ส่งมาให้
ได้ ขอบคุณมากๆครับ
ถึงแม้จะผมไม่ได้ ส่งให้น้องก็โอเคนะครับผม
ส่งมาให้ผมไม่ดีแล้ว
เดี๋ยว นี่มีคนลุ้นนะครับผม
คือนานๆนานๆทีนานๆทีมีคนส่งของมาให้นะ
นี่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  อ่า มีคนมาช่วยลุ้นนะครับผมว่าเป็นอะไร นุกก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับผม <laughs> นั่งอยู่ข้างหลังเลยครับผม มานี่มาลูก มา มาข้างหน้าโชคดีมา ร้อนนะ หมาก็ร้อนนะคุณผู้ชม อากาศร้อนมากเลย
ร้อนมาก สี่สิบกว่าองศาคุณผู้ชม อุตรดิตถ์
แกะเลย แกะแรงๆเลย โอ้โห
อ้าว
เหมือนกลัวกล่องขาดอะคุณผู้ชม
แกยี่เลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
กล่อง เป็นกล่อง กล่อง นาฬิกา G-Shock เฮ้ย
นาฬิกา
นาฬิกา
ไม่เคยอย่าง G-Shock บงจัก
เฮ้ย คุณผู้ชม ไอ้นนท์ไม่รู้จัก G-Shock
จริงไม่รู้จักผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นนาฬิกา
นาฬิกา G-Shock ก็ไม่รู้จักหรอแพงนะ
ไม่รู้จัก ปกติเป็นคนไม่ค่อยใส่แล้วนาฬิกา
แพงมาก คุณผู้ชม G-Shock ก็ประมาณสองถึงสามพัน
ไม่รู้จัก
ได้ สามพันห้าได้
ไอ้
ประมาณ สามพันห้า ที่ซื้อมาตอนนั้นอะ สามพันห้า เฮ้ย นี่นี่นี่ มีจดหมายด้วย จดหมาย จดหมายรัก
มันจะแพงในขนาดนั้นนะ
อ่านอ่านอ่าน G-Shock เขาเป็นแบรนด์ครับผม
โอ้ย
แบรนด์ เฮ้ย มีนี่ด้วยเด้อ
พูดลายมือสวยด้วยนี่
อ่าน อ่านที่อ่านอ่านอ่าน
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อ่าน อ่าน
สวัสดีพี่นนท์สุดหล่ออุ้ย
โว้ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ้วกจริงเลย
อะไรเนี่ย สวัสดีพี่นนท์สุดหล่อของน้องออย น้องออยชอบพี่นนท์มากๆ จึงเก็บเงินเพื่อซื้อของขวัญให้พี่นนท์อุ้ยเขาเก็บเงินเลยอ่ะ
อื้อหือ
โอ้โห
เฮ้ย
อาจจะอะไรเนี่ย อาจจะไม่มีราคามากมายอะไร แต่น้องออยอยากจะให้พี่นนท์
อือหือ
น่ารักมาก ตอนยิ้มหนูใจละลาย เฮ้ยมีคนชอบผมขนาดนี้เลยนี่
เอ้ย ตอนยิ้มใจละลายเหรอคุณผู้ชมฟันหลอมากกว่าผมว่า
โอ้โห
เออ
หนูจะติดตามพี่นนท์ไปตลอดนะ ส่วนพี่เกม อะไรไม่อ่านได้ไหมเนี่ยส่วนพี่เกมก็ชอบเล่นกัน อะไรเนี่ยเขียน แต่ชอบพี่นนท์มากกว่าแล้วก็ชอบผมมากกว่า
อือหือ
เห็นไหมเราบอกแล้วมีแต่คนชอบ
เออโอเคชอบก็ชอบ
จริงเพราะพี่นนท์อะไรเนี่ยยังรุ่นรุ่นเดียวกับอ๋อแสดงว่าเขาเป็นวัยรุ่น
แล้วพี่ล่ะรุ่นไหน
อุ้ยห่างกันเป็นสิบปีไม่ได้หรอก
เอ้ย
คนละรุ่น
จบเลย
<laughs> จึงเลือกที่จะชอบนนท์มากกว่าของขวัญชิ้นนี้ให้จากใจ เก็บมันไว้ดีๆนะพี่นนท์ และอย่าลืมน้องออยผู้ให้คนนี้ <laughs> นะคะเอ้ย อะไรเนี่ยจำไม่ขึ้นใจเลยนะคะรักพี่นนท์มากๆโอ้โห จุ๊บๆด้วยพี่เกมมีหัวใจมันด้วยเนี่ย
เหรออ่านจบไปยัง
จบแล้ว
ทำไมสั้นจัง
โอ้ยาวนะหลายบรรทัดเลย
จำไม่ขึ้นใจนะคะ อย่าลืมน้องออยผู้ให้คนนี้นะคะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บด้วยคุณผู้ชม
โอ้มีรูปหัวใจด้วย
อุ้ย ยอดเลยอ่ะ อ่ะนนแกะ
ไหนผมอยากเห็น มันแพงใช่ไหมพี่เกม
G-Shock เดี๋ยวเราถามก่อนถามรู้จัก G-Shock ไหมเหมือนพี่ใส่อ่ะ
ไม่ไม่รู้จัก
นาฬิกา G-Shock อ่ะ
เอาจริงล่าสุดที่ผมใส่นาฬิกานะก็น่าจะประมาณตอนป หก เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใส่นาฬิกาปกติไม่ค่อยชอบซื้อ
อืม
นี่
เฮ้ยคุณผู้ชม เรามาลุ้นกันครับผมว่าเป็นยังไง G-Shock
อุ้ยกล่องสวยมากเลย
นี่ไงนาฬิกา G-Shock จริงด้วยคุณผู้ชมนี่
โอ้โหมาเป็นกล่องนี้เลยเหรอ
เป็นกล่องอย่างงี้เด็กของแพงนะเนี่ย G-Shock ของแท้เลยนะครับผมนี่
ของดีจริง
นี่
ไม่เคยเห็นคุณผู้ชมไม่เคยจับด้วย
หลับตาก่อนหลับตาค่อยเปิด หลับตาค่อยเปิดหลับตาค่อยเปิด ตึงตึงตึง
สีอะไรพี่เกม
ตึงตึงตึง อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอย่าง มันคืออะไรอย่าง
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรวะ
หนอน
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ
หนอน โอ้กลับบ้านเลยได้ไหมเนี่ยช็อกอะ
ฮะ
หนีกลับบ้านเลยได้ไหมเนี่ยช็อกเนี่ย
นอนเป็นไรอ่ะ
ผมกลัวหนอน
เอาแล้วนอนมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย เอาแล้ว
โอ้โหใจเต้นโคตรแรง เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาจากไหนอะนนท์
ไม่รู้
คุณผู้ชมหนอนเต็มเลยครับผมใน G-Shock เนี่ย G-Shock ไม่มีนะมีแต่หนอน
เราจะไปหาส่งมาได้รอบหน้า
เฮ้ยคุณผู้ชม
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาเลยอ่ะ
มีแต่กล่องอะมีแต่กล่องมีแต่กล่องแต่นาฬิกาไม่มีมีแต่หนอนมาให้
โอ้ใจเต้นโคตรแรงอ่ะพี่เอ็ม
ทำไมอะ
ผมกลัวหนอน นั่นนี่มันหนอนอะไรเนี่ย
ดูดิหนอนอย่าง
เออ
ดูดิเฮ้ย แสงก็ไม่มีเนาะแสงบดด้วยวันนี้
เอาไม่กวาดมากวาดมันเลยได้
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิคุณผู้ชม นนท์กว่าหนอนเหรอ
กลัวมาก ดึกดือดึกดือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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 
ไหน
นั่นติดด้านหลังนั่น
ไม่มีหรอก
นั่นนะติดตรงนั่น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  นั่นตัวนั้นนั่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 น
ไหนอ่ะ มั่ว จะหลอกกันดิคนกลัว
เฮ้ย ใครอะน้องออยน้องออยทำไมส่งหนอนมาให้นนท์น่ะ ดูดิหนอนตัวอะไรไม่รู้อะ ดูดิ เป็นไงเมื่อกี้
น้ำตาจะไหล
เป็นไงเมื่อกี้
ตกใจจริง
ตกใจเหรอ
ตกใจมากผมกลัวหนอน
อือหือ
คือดูดิ ถึงมันจะตัวไม่ใหญ่แต่ผมก็กลัว
ไปแล้วคุณผู้ชมดูดิ หนอนอะไรไม่รู้ครับ เอาแล้วน้องออยน้องออยพูดน่ารักของน้องนนท์ ส่งหนอนมาให้เฉยเลย
จำไว้เลยนะคลิปหน้าพี่เกมแกะนะผมไม่แกะผมขอถ่ายเลยคลิปหน้าถ้ามันมีอีกอ่ะ
จำลายมือพี่ไม่ได้เหรอ
อ้าว
ฮะ
ไม่รู้
เนี่ยลายมือพี่
นึกโอ้ย โอ้ยเกมอ่ะ
ฮะ
หมดยังเนี่ย
จำไม่ได้เหรอจำลายมือพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อุ้ย
ไม่มีพิรุธเลยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ก็มันกล่องแพ็คมาอย่างดีอ่ะ
นี่กล่อง ของส่งมาให้แม่พี่ พี่ก็มาแพ็คไว้แล้วเขียนจดหมายไว้อย่างดีเลย
น้องออย
คุณผู้ชมครับเฉลยครับผมผมนี่แหละเป็นคนเขียนแล้วก็เอาหนอนมาใส่นาฬิกาไว้นะครับผมในกล่องนาฬิกาไว้นะครับแกล้งนนท์นะครับ <laughs> รู้ รู้ไงว่านนท์กลัวหนอนเนี่ยคุณผู้ชมผมก็ไปหาหนอนมานะครับผมเป็นหนอนน่าจะเป็นหนอนแมลงวันนะครับผมที่มันมาไข่ไว้ตรง ไอ้ข้าวหมักน้ำไอ้หมักอันนี้ไว้อะ
ถ้าเป็นหนอนที่มันกินได้ผมไม่กลัวแล้ว
อันนี้หนอนกินไม่ได้เป็นหนอนที่เป็นหนอนแมลงวันอะภารกิจผมสำเร็จคุณผู้ชมไม่ได้แกล้งนานนะผมไม่ได้แกล้งนานแล้วก็จัดเลยครับผม
กลัว ติดอะไรเนี่ย มันมีการให้หลับตาเลยนะ
ก็เราหลับตาก่อน
เปิดมามันอยู่ใกล้ๆหัวเลยอะ
หลับตาก่อนไงคุณผู้ชม เป็นไงตุบตุบตุบเลยเหรอใจอ่ะ
ไอ้ตอนนี้ยังเต้นไม่หายเนี่ย
เหมือนเจอสาวครั้งแรกใช่ไหม
เหงื่อออกเลยไม่นี่หนักกว่าเจอสาว
อันนี้น่ากลัวอีกโอ้โห สุดยอด
แกล้งเกี่ยวกับอาหารนะผมไม่ได้ว่าอะไรอันนี้นี่กลัวจริง
ใจใจจริงผมก็กลัวไอ้นนท์ช็อกเหมือนกันนะกลัวแบบมันหัวใจไปตายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะมันกลัวหนอนจริงๆคุณผู้ชม
ชีวิตนี้ไม่เคยกลัวอะไรมากเท่าหนอนละ
เออ นนท์กลัวหนอนจริงๆผมก็จิตใจนึกก็คิดอยู่ให้มันหลับตาก่อนดีกว่าว่าอะไรอย่างงี้ แต่
น้ำตาจะไหลเมื่อกี้
ถ้าเอาตัวหนอนใหญ่มามันโอ้โหน่าจะช็อกเลยแหละ จีช็อกจริงๆเลยช็อกจริงๆเลยแหละ
ช็อกจริงช็อกวาบเลยเมื่อกี้เนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปแป๊บนึง
โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
แล้วในนาฬิกาไม่มีพี่เกม
นาฬิกาของพี่โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ติดไลน์ได้ไหมคิวเนี่ย ฮะ
ไปแล้ว